ผมกำลังจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศหน้าฝนของภาคเหนือที่จังหวัดตากบนเส้นทางแม่สอดพบพระเลอตอและเชียงใหม่
เดี๋ยวเราจะไปที่น้ำตกพาเจริญต่อนะครับ อยู่ห่างจากตรงนี้ ยี่สิบเอ็ด กิโลนะครับ ก็คือต้องกลับไปทางเดิมตรง ตรงแยกวงเวียนนะครับ แล้วก็เลี้ยวไปทางขวาต่ออีกนิดนึง
ฝนจะตกไหมนะ อาจจะโดนเบาๆนะครับหนูข้างหน้าตกแล้ว โอ้ยบรรยากาศดีจัดเลยอ่ะ ชอบมาก feel อย่างงี้ ฝนตกเบาๆ แบบเบาๆไม่เปียกอ่ะ แค่เป็นละออง โอ้ เริ่มแรงขึ้นแล้ว แต่บรรยากาศดีมากเลยฮะ
ตอนนี้ติดฝนนะครับทุกคน อยู่ตรงแยกถนนใหญ่เลยเนี่ย ถนนใหญ่ก็อยู่ข้างหน้าเรานี่แหละ ถนนที่เลี้ยวขวาเข้ามานะ เดี๋ยวรอให้ฝนเบาก่อน ฝนตกแล้วบรรยากาศดีมากเลย เรามาต่อกันที่ น้ำตกพาเจริญกันนะครับทุกคน อู้น้ำเยอะมาก เดี๋ยวพาไปชมน้ำตกกันใกล้ๆนะ จอดรถตรงไหนวะเนี่ย ที่นี่จะไม่เสียค่าเข้านะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะจดเลขทะเบียนรถไว้นะครับ เราจะเดินเข้าไปน้ำตกตรงนู้น ขับขึ้นมานิดเดียวนะครับ ประมาณ ห้าร้อยเมตรก็มาถึงที่จอดรถ ที่จอดรถก็เยอะอยู่นะ ที่นี่มีบ้านพักด้วยนะเนี่ย จากตรงที่จอดรถเนี่ย วันนี้ที่ผมมาเนี่ย คือแบบได้ยินเสียงน้ำตกแบบหนาแน่นนะครับ หนาแน่น ไปดูกันดีกว่า ตรงนี้คือที่จอดรถของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณในตัวอุทยานนะ เดี๋ยวเราเดินไปชมน้ำตกกัน รู้สึกว่าช่วงนี้น้ำตกเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราจะเดินผ่านศูนย์บริการนักท่องเที่ยว แล้วก็จะมีป้ายนี่ ป้ายน้ำตก ตรงนี้คือที่ทำการอุทยาน แห่งชาติ น้ำตกพาเจริญ เฮ้ย เดิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเอง โอเค ทางเดินเดินง่ายนะครับ ตามทางไปเลย เลี้ยวซ้ายไปห้องน้ำ ส่วนน้ำตกอยู่ตรงนู้น ทางลงอยู่ตรงนี้ ให้ดูบริเวณในอุทยานก่อน จะบอกว่า โคตรร่มรื่นร่มรื่นมาก แล้วหลังฝนเนี่ยบรรยากาศแบบโคตรดีอ่ะ ไม่รู้จะดียังไงต้องมาด้วยตัวเองนะทุกคน อันนี้ต้นดอกอะไรอะใครพอทราบบ้าง เนี่ย นี่คือดอกกระเจียวปะ เขาบอกว่าอุทยานแห่งเนี้ยไม่มีถังขยะ กรุณานำขยะของท่านกลับไปด้วย ถ้าใครเอาอะไรมาทานนะครับ ก็เอากลับไปด้วยนะครับ ตรงนี้เหมือนลานกลางเต็นท์เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ตรงนี้ มีที่นั่งพักด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูน้ำตกกันนี่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้เลย ที่นี่เรียกว่าน้ำตกพาเจริญ อยู่ในอุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญนะครับ สถานการณ์น้ำตอนนี้อันตรายนะ น้ำรอบนี้มันไม่แดง เพราะว่าผมเคยมารอบหนึ่งมันแดง แล้วน้อยกว่านี้ด้วย ไม่สวย แต่วันนี้สวยมาก นี่นะครับ สถานการณ์น้ำตอนนี้อันตรายนะครับ ไม่สามารถเล่นได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เส้นทางธรรมชาติถูกปิดนะครับงดใช้บริการ เพราะว่า ผมมองขึ้นไปเนี่ย น่าจะลื่นด้วย แล้วก็ต้นไม้โค่นอะไรอย่างเงี้ยเรามาดูน้ำตกกันดีกว่า น้ำตกนี่แบบ ดูดิ สวยมาก หลังฝนนี่แบบชุ่มฉ่ำมากๆเลย เห็นไหม มุมนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะเนี่ย เป็นน้ำไหลอยู่ตามต้นไม้เนี่ย บรรยากาศนี้แบบโคตรดี มันจะไหลเป็นสองสายนะครับนี่ตรงนี้ แล้วก็มาบรรจบกันตรงนี้ ฟีลเหมือนที่ไอ้นี่เลยอะน้ำผุดทับลาว ที่ชัยภูมิอะ คล้ายๆเลย แต่ว่าอันนี้จะเป็นต้นไม้คนละแบบนะครับ เนี่ยน้ำไหลเงี้ยชอบมากเลย โอ้ นี่ไปนู่นเลย ก็เดี๋ยว หลังจากนี้จะพา จะพาทุกคนไปที่ ถ้ำอะไรนะถ้ำสีฟ้าอีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็น่าจะหาที่พักนะครับ ก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะไปนอนในแม่สอดนั่นแหละถ้าได้ที่พักปุ๊บยังไม่เย็นเกินไปผมจะพาไปที่สุดประจิมริมเมยนะครับ เป็นชายแดนไทยพม่านะ
จุดต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปทางแม่สอดละ ก็คือถ้ำสีฟ้านะ ตอนแรก มันอยู่ฝั่งนู้นนะ ตอน <laughs> เราก็คิดไม่ทันว่าเออเข้าถ้ำสีฟ้าก่อน แล้วก็ไปน้ำตกทาราลักษ์ แล้วก็ ไปที่บ่อน้ำพุร้อน แล้วก็มาที่นี่นะ เรียงผิด <laughs> ไม่เป็นไร จริงๆมันจะมีม่อนหมอกตะวันอีกนะครับ แต่ว่ารอบนี้น่าจะไม่ได้ขึ้นนะครับ หมอกเริ่มขึ้นตามยอดเขาแล้วเนี่ยสวยจัง กลับรถตรงนี้พอดีเลย นี่นะครับกลับรถเสร็จปุ๊บชิดซ้ายเลย พุทธคยาถ้ำสีฟ้า นี่นะครับตรงเข้าไปอีกประมาณเก้านาที จากปากซอย ห้าจุดเจ็ด โลนะครับห้าโลครึ่งอะประมาณนั้น โอเคไปตามทาง น้ำตกทาราลักษ์อยู่ตรงนี้นะเนี่ยเห็นน้ำตกอยู่ ถ้าจะไล่นะผมแนะนำว่าให้ไล่ตั้งแต่ถ้ำสีฟ้าน้ำตกทาราลักษ์แล้วก็ไล่เข้าไปน้ำตกพาเจริญแล้วก็ย้อนออกมา ไปที่ห้วยน้ำหนักก็ได้นะครับแล้วก็ไปจบที่บ้านคนเกณฑ์อะไรเงี้ยถนนสามสาม ก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมดูก่อนดูเวลาก่อนว่าจะเข้าแม่กนเกณฑ์หรือเปล่า ตรงนี้ไร่อะไรอ่ะ สวยจังอันนี้มันสำปะหลัง นี่ซ้ายมือข้าวโพด พรุ่งนี้เดี๋ยว ผมว่าผมจะลองคำนวณ น้ำมันดูก่อนว่า จาก แม่สอดเนี่ยไปถึงแถวแถวแม่แจ่มเนี่ย มันใช้น้ำมันประมาณเท่าไหร่นะครับกี่กิโลอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่อยากเติมเต็มขึ้นดอยเหมือนกันนะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะหนักคือยิ่งขึ้นดอยนี่อยากได้รถเบาๆเหมือนกันนะ โอ้ สวยจริงตรงนี้สวยจริง ว้าว นู่นไงเห็นถ้ำแล้วน่าจะตรงนั้น โอ้สวยสวยอันนี้ไร่อะไรกันเนี่ย อ้อยเหรอ อันนี้น่าจะอ้อย โอ้โห ชอบมากที่นี่แบบมันเป็นคล้ายๆที่ราบสูงอะ แล้วมันแบบ โอ้โห ไม่รู้จะบรรยายยังไงมันสวยอะต้องมาดูด้วยตัวเองนะครับ ถึงแล้วจ้านี่ไง
ที่นี่คือถ้ำสีฟ้ารถสีน้ำเงิน ก็คือตรงนี้คือจะอยู่ในสำนักสงฆ์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในมันฟ้ายังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับก่อนอื่นมาดูสภาพรถก่อนโอ้โห ลุยฝนลุยอะไรมาบ้างไม่รู้นี่ ตอนมาไหมใหม่ในสำนักสงฆ์ก็จะมี ห้องน้ำนะครับ อ๋อเขามีเทคนิคการตั้งค่าให้มันเป็นสีฟ้าด้วย คือการปรับ white balance นะครับ โอเค จุดนี้นะครับที่เขาเรียกว่าถ้ำสีฟ้าเนาะ โหในถ้ำเย็นมากทุกคน นี่นะครับ จะเป็นถ้ำเล็กๆเนาะถ้ำไม่ใหญ่มาก อันนี้ก็คือทางออกนะครับ เราออกตรงนี้ก็ได้นะ ดูดิ เล็กพอดีตัวเลย สำหรับถ้ำสีฟ้าเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับมันก็คือมันจะมีมุมถ่ายรูปเฉพาะของเขาเฉพาะจุดนะครับ ก็ลองมาดูกันได้นะ
เฮ้ยน้ำตก ว้าว อย่างสวยเลย โอ้โห ข้างหน้าฝนดักอีกแล้ว อ่ะเดี๋ยวลองไปดูที่สุดท้ายก่อนเข้าที่พักนะครับ ไปที่ ถนนเลขสามสามนะฮะ ทางนี้ปะวะจำไม่ได้ ทางนี้แหละ อืม สวยจัง ดูดิ มีนา มีข้าว สวยอ่ะ ภูเขาสวยมากตอนนี้ ภูเขาแบบเขียวเลย ดูดิ เห็นไหมข้างหน้านะ โอ้โห สวย และนี่ก็คือระหว่างเส้นทางนะครับ ที่จะไปแม่โกนเกนสามสิบสามนะ โคตรสวย โอ้ โอ้โห สุดยอด สวยมาก โคตรสวย ตรงนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่ไม่ควรพลาดนะ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าแม่สอดหรือว่าพบพระนะครับ แต่น่าจะแม่สอดแหละอันเนี้ยทางขวานะครับ นี่เลยฝั่งพม่านะครับ มีแม่น้ำเนี่ยคั่นไว้อยู่ฝั่งทางซ้ายของแม่น้ำนะครับ ก็คือประเทศเรานะ บ้านเราเขาสูงๆฝั่งนู้นก็คือฝั่งพม่าหมดเลยเนาะตรงนี้แบบบรรยากาศคือดีแบบดีมากๆเลยนะ มาช่วงตอนเย็นไม่ก็ตอนที่แบบหลังฝนน่ะจะสวยมาก และช่วงนี้เขาปลูกข้าวโพดเต็มเลย มองไปทางไหนก็เขียวหมดเลยนะครับ เวียนหัว สวย very good เอาละถึงวงเวียนแม่สอดแล้วนะครับ ก็เอ่อเดี๋ยวผมต้องไปหาที่พักก่อน ไม่รู้ว่าจะได้นอนตรงไหนเลยเดี๋ยว ต้องไล่ถามก่อน พวก บี ทู Hop In อะไรเงี้ยมีหมดเลย เดี๋ยวไปลองถามดูก่อนนะ
เอาละครับ ตอนนี้ผมก็วาร์ปมาอยู่ที่สุดประจิมที่ริมเมยนะครับ ตกสุดของประเทศไทยนะ ประตูตรงนี้ก็ปิดเรียบร้อยนะครับ กดเข้ามาถ่ายรูปด้วยเลย อันนี้ก็เป็นสะพานมิตรภาพ ไทยพม่านะครับ ก็มีคน มีชาวพม่านะครับ ข้ามไปกลับอยู่นะ แต่ไม่เห็นว่ารถเราเข้าไปเลยนะ มีแต่รถเขาอะเข้ามาร้านค้าชายแดนนะ เดี๋ยวเราขับรถวนดีกว่า ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ามันต้อง เดินตรงไหน ตรงนี้ไม่ค่อยได้มาเลยนะ เนี่ยเขาก็เดินข้ามไป ยังบ้านเขานะครับ อันนี้เป็นรถของ พม่านะครับ ที่เข้ามา ผมยังไม่เห็นบ้านเราเข้าไปเลยนะ มีแต่รถบ้านเขาเข้ามา บ้านเขาพวงมาลัยขวา แต่ไม่แน่ใจว่าขับเลนไหนนะที่นู่น ไม่เคยไปเหมือนกัน นี่เป็นบริเวณหน้าด่านนะ ฝั่งนู้นก็คือเมียวดีนะ บ้านเราเรียกแม่สอด บ้านเขาเรียกเมียวดี ยังไม่คึกคักเท่าแม่สายนะ แม่สายคึกคักกว่านี้ แต่ด้วยสถานการณ์แหละเข้าใจได้ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ ประมาณนี้แหละ วันนี้คงไม่มีอะไรละ ทั้งวันจริงๆวันนี้
ไปครับ สวัสดีกันตอนเช้านะครับ ที่แม่สอด เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ วันนี้เป้าหมายของเรา อยู่ที่โครงการหลวงเลอตอนะครับ เป็นถนนที่ ถูกทำใหม่เมื่อเร็วๆนี้แหละจำไม่ได้ว่าทำขึ้นเมื่อไหร่นะครับ ก็คือเมื่อก่อนน่ะถนนเส้นตรงนั้นนะครับ ที่เคยได้ยินได้ข่าวมาก็คือ มันเป็นถนนที่ชาวบ้านสัญจรขึ้นลงนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นทางลูกรังอะไรพวกนี้ แต่ตอนนี้นะครับถูกพัฒนาขึ้นนะครับ โดยการเทคอนกรีตแหละ เดี๋ยวเราจะพาไปชมความชุ่มฉ่ำแล้วก็ความสวยงามของถนนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่แม่สอดนะครับ เส้นทางที่เราจะมุ่งหน้าไปนะครับ วันนี้ก็เนี่ยครับหนึ่งศูนย์ห้าแม่สอดแม่ละมาดนู่นยาวขึ้นไปถึงแม่เสลียงเลย แต่ว่าทางขึ้นมันอยู่แค่แม่ละมาดใกล้ๆเองนะ แต่ว่าก่อนจะไปตรงนั้นนะครับ ผมจะพาทุกคนแวะแม่กาษาก่อนนะ เดี๋ยวไปชมน้ำตกแม่กาษากันก่อนขึ้นเขากัน พอออกจากแม่กาษาเราต้องเติมน้ำมันนะก่อนขึ้นเลยต่อ ขี่วอร์มเครื่องแป๊บหนึ่ง คือบรรยากาศตอนนี้นะครับ ทางโซนแม่สอดเนี่ยหมอกจะคุมยอดภูเขา ทุกเช้าเลยนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีแดดด้วยนะครับ ขี่รถสบายสนุกด้วย แล้วก็เวลาฝนตกที่นี่มันตกแบบไม่ได้ตกแรงมากนะช่วงนี้นะที่ผมมา ตกเป็นแบบปล่อยๆเหมือนเมื่อวานอะ ตกแป๊บๆหยุดๆอะไร แล้วหมอกก็ขึ้น เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าทางแม่กาษาฝั่งนี้นะ มีตามป้ายบ้านแม่กาษา ตรงนี้นะทำถนนเสร็จละ เมื่อต้นปีก่อนนะครับ มาที่นี่ยังทำถนนอยู่ โอ้ น้ำมันวิ่งมาสามร้อยยี่สิบสามโล เพิ่งลดมาขีดเดียว วิ่งได้ไกลเลย ประหยัดจริง ขับดีๆยังไงก็ถึงอ่ะ สี่ร้อยโล ถ้าแบบไม่รีบเลยนะ ฟอร์ซ่าน้ำมันถังหนึ่งเนี่ยจะอยู่ สิบเอ็ดจุดห้า ลิตรนะครับ ตัวนี้ตัวสามร้อยนะ ถ้าตัวสามห้าศูนย์ทั้งหมดเลยทั้ง เอ ดี วี อะไรแต่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ต่างกัน สองร้อย มิลนะครับ จริงๆระยะทางวิ่งไม่ต่างกันหรอก ถ้าได้อัตราค่าเฉลี่ยเดียวกันนะ โอ้ ถนนดีอะ น้ำตกแม่กาษาอีก ศูนย์จุดแปด โล ตรงขึ้นไปเลย โอ้โห เขียวอ่ะ เขียวแบบ โอ้โห เขียวจัดอ่ะ อยากเห็นน้ำตกตอนช่วงเนี่ย ช่วงหน้าฝนเนี่ย น่าจะสวยนะเนี่ย โอ้โห สวย
ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ น้ำตกแม่กาษานะครับโอ้น้ำเยอะเยอะเลยนี่ เยอะมาก เดินเข้าไปดูน้ำตกกันดีกว่า คือน้ำตกมันก็จะลงไปที่อ่างเก็บน้ำข้างๆนี้แหละ น้ำใสจัง อุ้ยใสมาก ว่าไง ไปแล้ว มาเดี๋ยวเราเดินเลาะน้ำตกไป โคตรดีอ่ะ และนี่ก็คือน้ำตกแม่กาษา ในวันที่น้ำเยอะมาก ตรงนี้ก็คือจะเป็นบ่อแช่นะ เนี่ย ตรงนี้เป็นบ่อแช่แบบบ่อเล่นน้ำสำหรับเด็กๆเล่นได้เลยถ้าดูจากสีน้ำแล้วถ้าเด็กๆมาเล่นก็เอาห่วงยางหรือเสื้อชูชีพด้วยก็ได้นะเพราะว่า ผมคิดว่าน่าจะลึกอยู่สำหรับเด็กนะแต่ผู้ใหญ่ผมว่าน่าจะไม่ไม่ได้ลึกมากหรอก มองเห็นพื้นอยู่ คือตรงนี้เหมือนเขาทำไว้สำหรับที่เล่นน้ำนะครับเขาก็เทปูนรอบเลย ส่วนตัวน้ำตกก็ไหลลงมาจากด้านบน จริงๆข้างบนอ่ะเดินขึ้นไปได้ด้วยนะแต่ว่าตอนนี้หญ้ามันรกแล้วก็ไม่แน่ใจว่าลื่นหรือเปล่า มันจะขึ้นไปชั้นสองของน้ำตก ตรงนี้นะครับ ขึ้นไปตรงนี้ผมไม่ได้ใส่รองเท้าแบบเอาไว้เดินกลัวลื่นใครมาก็ขึ้นไปเล่นคือข้างบนก็จะเป็นคล้ายๆเป็นอ่างเหมือนกันนะแช่ตรงนั้นก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปชมวิวแถวๆนี้กันต่อแล้วก็จะขึ้นเรือต่อกันนะครับ พาชมรอบๆหน่อยดีกว่า เมื่อก่อนตรงนี้เป็นคาเฟ่ แต่ตอนนี้น่าจะปิดละ น้ำก็ไหลมาลงตรงเนี่ยเหมือนเป็น อ่างเก็บน้ำเล็กๆ feel บางอุ่งอะไรเงี้ยมีเรือเป็ดให้ถีบด้วยแต่ว่าน่าจะเป็นของที่นี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นร้านอาหารมั้งไม่แน่ใจนะ
ไม่รู้ตอนนี้อโรคยาสารหรือว่าออนเซ็นบุกคำรามเนี่ยมันเปิดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูนิดนึง แต่เส้นนี้สวยเส้นทางขวาเราเดี๋ยวเรากลับไปทางนี้ละ แต่ว่านี่คงไม่ได้แวะเล่นน้ำนะครับ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ต้องขี่ไกลนะ เกือบสามร้อยโลอ่ะถ้านับจากตรงนี้นะ ตอนนี้เปิดแล้วนะครับ มาอัปเดตกันเฉยๆเป้าหมายจริงอ่ะเดี๋ยวผมจะพามาวิ่งถนนเส้นนี้เนี่ยห้าศูนย์สองหกเนี่ยคือ สวยมากเส้นนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปออกหนึ่งศูนย์ห้าเหมือนเดิมนะครับ ไป และเส้นนี้นะครับก็คือถนนหมายเลขห้าศูนย์สองหกนะครับเป็นเส้นที่ค่อนข้างสวยมากๆเลยเลาะไปตามไร่ชาวบ้านนะครับแล้วก็ทางสวยตัดกับต้นข้าวต้นอะไรไม่รู้เขียวๆเต็มเลย แล้วก็ น้ำมันผมจะหมดละ ฝนก็จะตก ตกแล้วด้วยดิ เดินทางกันต่อตอนนี้มาอยู่ที่หนึ่งศูนย์ห้าแล้วทุกคนน้ำมันก็กระพริบมาสักพักแล้ว รถมันบอกว่าวิ่งได้อีกสี่สิบสี่กิโล มันน่าจะเหลือลิตรกว่าๆนะครับพออยู่สบาย และจากที่ผมได้คำนวณในศาสตร์ของตัวเลขหนึ่งกำลังสองหารด้วยสามส่วนสี่ square root ด้วยเจ็ดซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคำตอบมันคืออะไรแต่ผม ต้องเติมน้ำมันให้เต็มไม่งั้น ได้เข็นแน่ๆ เอาเก้าห้าเต็มถังครับผม อันนี้ถังที่สองนะครับ ถังแรกที่กำแพงเพชร
อันนี้ถังที่สองนะครับที่แม่ละมาดด้วยศาสตร์ของตัวเลขคำนวณออกมาได้ สามสิบสามจุดหก โลลิตรวิ่งไปสามร้อยห้าสิบห้าโลประหยัดดีนะเนี่ย เพิ่งใช้น้ำมันมาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยวิ่งไปเจ็ดร้อยเก้า และคลิปหน้านะครับผมจะพาทุกคนมารู้จักถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับที่ตัดจากแม่ละมาดไปสู่อำเภออมก๋อยในจังหวัดเชียงใหม่หรือหลายคนจะเรียกว่าเส้นเลอตอนั่นเองนะครับเป็นเส้นที่เพิ่งทำคอนกรีตใหม่เหมือนเส้นสันหลังมังกรภูทับเบิกนะครับแต่ว่าเส้นนี้จะทำก่อนความสวยงามจะเป็นยังไงจะว้าวแค่ไหนนะครับมาตามชมต่อคลิปหน้าเลยนะครับ